โอเคผมสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาท่อมาฝังก่อนนะผมนะไอ้ไม่ใช่ท่อฝังเอาท่อลงก่อนนะผมเอาท่อลงก่อนนะครับสัก อ่าประมาณถึงถึงตรงอ่าถึงตรงนี้แหละเออถึงตรงนี้สักกี่ท่อนก็ไม่รู้นะสักสองสามท่อนนี่แหละประมาณนี้แหละ นะผมก็มาถึงประมาณช่วงนี้ผมนะเดี๋ยวท่อไอ้บ้านนี้ลงก่อนสงสัยมันอยากลงว่ะ เออท่อนี้ลงก่อนระวังนะครับระวังนะครับคนนะระวังนะระวังนะครับเอาโอเคโอเคมันเข้าที่แล้วว่ะ <laughs> จะเอาลงไม่เข้าที่จะเอาเข้าที่แม่งลงโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวเราเอาไอ้อ่าไอ้บ้านนี้วางก่อนแล้วกันเนาะไอ้ตรงนี้วางก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อโอเคนะผมปึ๊บวางวางอ่าท่อนแรกก่อนนะผมวางท่อนแรกก่อนแล้วกันนะผม มา โอ้ได้วางสักทีครับ <laughs> โอ้ได้วางสักทีนะท่อเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวหมุนหมุนให้มันเข้าที่นะผมนะ อ่า อ๋อต้องเอาฝั่ง ต้องเอาฝั่งด้านนี้ออกมาฝั่งนี้ใช่ไหมหรือด้านไหนก็ได้ไม่รู้อ่ะด้านไหนก็ได้นะ นะผมก็เบาๆครับผมนะเบาๆนะปื๊บเบาๆนะผม ชื่อโอเคเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงปุ๊บโอเคเบาๆครับผมนะ ปึ๊บโอเคหมุนหมุนหมุนด้วยครับอันนี้อันนี้คือแบบว่างานเราทำเองครับผมนะเราต้องแบบพินิจพินอมนะนิดนึงครับนี่ต้องประมาณนี้เรียบร้อยผม ท่อนแรกผ่านไปผมเอ๊ะรู้สึกว่ามันจะเป็นเนินเนาะนะครับผมอ๋อรู้สึกว่ามันจะหันมาฝั่งนี้กันไปนะ <laughs> มันจะหันมาทำไมฝั่งนี้เนี่ยอืบอืบโอเคหันหันไปฝั่งนู้นอืบโอเค ปั๊บได้ยังวะ อ๋อได้ยังวะ อ๋อประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผม ไม่รู้ว่ะ <laughs> เออดึงเข้ามาอีกเออดึงเออประมาณนี้ประมาณนี้อืบโอเคเรียบร้อยผมนะ ประมาณนี้แหละเออนะครับไปท่อนที่สองมา แม่ผมจะเอาไอ้เอ่อเอาไอ้บ้านนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะตกรู้สึกมันจะตกว่ะ ไปเดี๋ยวถอยก่อนเออตึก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 นะครับผม วางท่อครับผมนะวางท่อโอ้โหผมผมเพิ่งเคยทำนะเนี่ยเออ นะครับวางท่อครับผมปึ๊บนะอันนี้เป็นท่อใหญ่ด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเล่นของเล็กนะเราอะ <laughs> เราเล่นของใหญ่เลยผมนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเดินไปผมมา ทีนี้ก็หมุนก็หมุนให้ฝั่งนี้มันมากบประกบกันนะครับ เราก็จะวางพอแบบว่าให้พอมองเห็นว่ามันต่อกันแล้วก็แล้วกันนะพอมองเห็นว่ามันต่อกันนะครับ ชื่อเดี๋ยวเดินไปอีกอ่าพอมองเห็นว่ามันต่อกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมเขาก็จะบอกเราผมซ้ายซ้ายขวาขวานะผมแล้วเขาก็จะหมุนให้นะครับ ชื่อโอเค วางลงวางลงนะครับ ครับโอ้โหว้าวมันกันนะเนี่ยมันกันนะเนี่ย แต่ว่าเราจะไปวางอยู่ด้านล่างนะวางจริงๆนะเราจะวางที่จริงเอ้ยโอ้โหต่อกันอย่างดีเลยทุกคน โอ้โหปล่อยเลยครับโอ้โหอย่างสวยอ่ะ นะผมปล่อยเลยนะนี่ ต่อกันอย่างดีอ่ะ ก็เออเราวางจริงๆเราไม่ได้วางอยู่ตรงนี้นะเราจะไปวางอยู่ด้านล่างผมอันนี้ก็คือแบบว่า เอ่อเอ่อตรงนี้มันคือแบบว่ามันไม่มีที่วางแล้วไงนะครับผมเราก็เลย เอ่อมันมีที่ยืนพอดีด้วยแหละ <laughs> นะก็เลยวางอยู่ด้านบนเลยปกติเราก็ เอ่อที่จริงเราก็แผนของเราก็คือวางอยู่ด้านบนนั่นแหละนะครับวางวางยืนยืนรถวางอยู่ด้านบนนะครับผม แต่ว่ามันผิดแผนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาเอ่อเอาอีกท่อนหนึ่งลงไปนะครับผมปั๊บนะครับผมเริ่มวางแล้วผมเริ่มวางแล้วนะเริ่มวางแค่นี้แหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีกอีกอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะ เอ่อไปซื้อท่อแล้วก็มาวางเพิ่มอีกนะครับโอเคนะ ฟ้าโอเคผมแวบแววนะผมวันนี้ก็เริ่มวางแล้วผมตึกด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 ึกเดินมาเดินมา ตึกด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 ึกเดินมาเดินมาโอเคครับผมอันนี้มันไกลแล้วไงมันไกลแล้วนะครับ แฟบโอเคต้องหมุนด้วยนะต้องหมุนด้วยนะต้องหมุนให้ให้แบบว่าให้ให้ล็อกมันเข้ากันด้วย นะครับปื๊ดเดี๋ยวลงไปก่อนหย่อนลงไปก่อนหมุนด้านล่างปื๊บโอเคหมุนด้านล่าง ประมาณนี้ผมนะต้องเบาๆผมต้องเบาๆนิ่มๆนวลๆนะผมนะ ต้องนิ่มๆนะผมต้องหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนโอเค นะผมต้องนิ่มมากๆเลยนะ นิ่มมากๆเลยครับปื๊บผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตากดินถมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวค่อยๆวางผมปึ๊บค่อยๆหย่อนลงค่อยๆหย่อนลง ชื่อปั๊บปั๊บหมุนมาฝั่งนี้โอเคโอ้โหต้องนิ่มแค่ไหนเนี่ยต้องมือเบาแค่ไหนเนี่ย ชึบชึบเอ้าเราวางผิดทางหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหผิดทางนี่ว่ามันต้องเอาเอ่อ ตัวประกบอ่าที่เป็น เอ่อตัวประกบที่เป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ที่มันหลุบเอ่อที่มันไอ เอ่อเนี่ยเนี่ยเออต้องเอาฝั่งนี้นะผมต้องต่อกันฝั่งแบบนี้นะครับ นะครับผมปึ๊บโอเคใช้สมาธินะทุกคนนะใช้สมาธินิดนึงนะครับจึ๊บ จึ๊บมันมันไม่ต่อกันว่ะไม่ไรผมนะแค่นี้ก็ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะผม เออแล้วก็เดี๋ยวแมคโครกดลงนิดนึงครับผมแมคโครกดลงนิดนึงครับ อืมก็แค่นี้ก็ถือว่าต่อกันแล้วเออโอเคโอเคประมาณนี้ผมนะ ฟ้าบได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าวะ ได้หรือเปล่าเออแล้วแมคโครมันมันนิ่มเป็นที่ไหนอ่ะ เออคอยแตะมาเออโอ้โหทะลุเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกแล้วก็ดึงถอยมาดิยกยกแล้วก็ดึงถอยมาได้ไหม ว้าโอเคยกแล้วก็ดึงถอยมาครับผม ป๊าบดึงถอยมาดึงถอยมา อึ๊บพอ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  เออประมาณนี้โอ้มันก็ดึงกลับไปอยู่ดีครับผม เออไม่เป็นไรหรอกนะเออแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับผมนะไม่ถือว่าไม่เป็นไร ถือว่าไม่ถือว่า ใช้ได้อยู่ผมใช้ได้อยู่นะนะครับเอ้ย ไม่ได้มันมันต้องขยับเดินหน้าไปอีกว่ะต้องขยับถอยหลังไปอีกนะครับผมถึงจะพอดีนะ ผมว่านะ เนี่ย ขยับถอยหลังไปอีกปึ๊บปั๊บเออนี่ประมาณนี้นี่เออมันต้องแบบนี้นี่ ปั๊บปั๊บเดี๋ยวขยับปึ๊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 บนี่ประมาณนี้เออนะหมุนหมุนนิดนึงปึ๊บปึ๊บนี่เลย เออนี่วางลงเลยเออประมาณนี้ เดี๋ยวเราหมุนก่อนหมุนก่อนปึ๊บปึ๊บ คือทุกอย่างเรา control เองหมดเลยครับผมนะครับมันมัน มันสนุกตรงนี้แหละนะครับผมปุ๊บนี่เห็นไหม คือทุกอย่างเรา control หมดเองครับนี่แบบว่า เราไม่ได้แบบว่าโยนปึ้งโยนปึ้งลงไม่ให้มันเข้าเข้าล็อกเองเหมือนทำภารกิจนะคือแบบมันเพลินตรงนี้นะผมก็ หกนาทีครับผมนะ คือแบบมันดีตรงนี้ครับผมนะ คือเอ่องานเนี่ยเดี๋ยวผม เอ่อทำทางขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับผมทำทางขึ้นตรงนี้แหละ โอ้ยผมเกือบผมเกือบเดินผิดนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมทำทางขึ้นตรงนี้แล้วก็ให้รถไถดันดันไปนะ โอ้ยเดินผิดโอ้โหเดินผิดเดินถูกเดี๋ยวทำทางขึ้นตรงนี้แล้วก็ให้รถไถดันทำทางไปให้ให้เรานะครับ โอ้โห ถือว่า โอ้โหเก่งพอสมควรเลยนะต้องนิ่มนวลมากๆนะผมหืมใช้ได้นะใช้ได้นะเอ่อ ใช้ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวทำทางขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะ ปั๊บนี่ครับทำทางขึ้นแม่งตรงนี้แหละเออให้รถให้รถไถดันให้ครับผม โอเคครับผมปึ๊บนะครับ โอ้มันเหมือนกันนะเนี่ยมันเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห นะครับใครใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผมผมชอบนะครับชอบงานแบบนี้ ไม่ค่อยชอบทำภารกิจนะผมเพราะว่าภารกิจเราก็ทำหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยงานก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ภารกิจทำหมดเรียบร้อยแล้วนะงานไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เลยหางานทำนะครับหางานทำเองนะครับผม โอ้โหก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนเนาะนะครับทุกคนนะครับ ก็อีกนานเยอะอีกนานมากเลยแหละนะครับ แหมโอเค ก็มาเดี๋ยวดันทำทางขึ้นก่อนนะครับผมบูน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 นะครับผม แม่ทำทางขึ้นครับผมปึ๊บโอเคเบาๆเบาๆเอ้ยบืนนะครับแล้วก็วางผานลงเออดันขึ้นไปอีก วางผานลงอีกบืนดันขึ้นไปอีกโอเคนะผมแล้วก็วางผานขึ้นโอเคนะผมวางผานขึ้นโอเคนั่นแหละ อย่างนั้นแหละที่สังคมต้องการนะผมนะสังคมเขาต้องการแบบนี้ครับผม <laughs> พูดอะไรวะ สังคมเขาต้องการแบบนี้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวดันใหม่ครับผม แม่บืนนะปึ๊บโอเค ทีนี้ก็ดันไปเลย แม่โอเคนะผมปึ๊บนี่ เวลามันจะลงเราก็หยุดครับผมนะ เวลามันจะลงเราก็หยุดปึ๊กนะผมเย้ย นะผมปึ๊บเออเย้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วลงไป เออลงไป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 อีหนูเออนั่นแหละ นะเอาเอาเอาดันเองไถเองเอาเออ โอเคมาเดี๋ยวแมคโครขึ้นไปครับผมแมคโครขึ้นไปด้านบนนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้บ้านนี้ไปด้วยนะ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้เราต้องวางครับผมไอ้ตรงนี้เราต้องไปวางเรียงนะครับผมไปวางเรียงนะนะครับท่อตรงนี้นะครับ โอ้โห ยาวนานนะผมยาวนานนะงานนี้ครับผมนะยาวนานเดี๋ยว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 เอาไอ้นี้ไปด้วยดิ ว้าวเอาอันนี้ไปด้วยนะเอาท่อไปด้วยเอาท่อไปด้วยปึ๊บนะครับผม โอเค ชื่อเอาท่อไปด้วยผมปั๊บนะครับ <laughs> ไฟโอ้โหท่อนี้ก็หนักพอสมควรเลยนะเนี่ยท่อหนักมากนะครับ โอ้ย <laughs> ก็โอเคครับผมนะเอายังไม่สิบนาทีเลยนี่หว่าเฮ้ย โอ้ไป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 นะครับผมเดี๋ยวเราเราคลิปหน้าเราเดินมาลงเอาอีกครับผม เดินลงมาเอาอีกเออ นะครับดึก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 โอเคเอ่อทีนี้เราก็จะยืนอยู่บนนี้ครับผมแล้วก็ เอาท่อวางไว้นะผมนะแฟบนะครับ ชื่อโอเคนะ โอ้โหก็จะมีคนงานมาช่วยเราเยอะเลยครับผมประมาณสิบกว่าคนนะครับ โอเคเราก็วางอยู่บนตรงนี้ครับผม ปึ๊บโอเค โอเคเรียบร้อยผมก็สำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมบ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับ